มา Let's go ดูเลยก่อน อย่างแรก เอ้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไหนมีตู้อื่นไหม ไม่มีเนาะ เปิดรถฟรีก่อน เคยได้เสียว อืม อืม สีม่วง เกือบเฟี้ยว ไป let's go น่ากลัวเหมือนกันนะ ฟิลกิมนี่น่ากลัวทุกตู้ นี่สูตรผมสูตรผมสูตรค่อยๆค่อยๆตอด อืม อืม ปกติปกติ อืม ยี่สิบโลต่อมา เหมือนเดิมเหมือนเดิม ไซเรนไซเรน อืม นี่ไง บอกแล้วน้องค่อยๆตอด มา ทองเดียว ตัวที่ หกหรือเจ็ดนี่แหละสอง สาม สี่ ห้า หก น่าจะตัวที่เจ็ด เอ้ย ตัวที่แปดเลยเหรอ แปด โอ้โห เออโอ้โห พาวิตี้ <laughs> รายการ รับรับรับ ครับพี่ อันนี้ได้อะไรเนี่ย อ๋อสุ่มสี่สิบครั้ง ได้ตั๋วคืน โอ้ย ก็ไม่แย่นะ เฮ้ย อันนี้มันบั๊กหรือเปล่าเนี่ย อ่า มา ยี่สิบครั้งแล้วนะ เอามาเลยสามสิบ มาเถอะลูกไซเลน ลิตเติ้ลเมอร์เมด เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห อืม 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 ล้างโชคก่อน สักที สักที ที่เผลอ สี่สิบแล้วปะ อืมหืม พิวกิมเนี่ยมันเกิดทุกตู้ อืม โอ้โห อ่ะ ไป โอ้ยอะไรเนี่ย อ๋อ เข้าใจละ มัน reset แบบนี้ โอเค มา เข้าโลที่ห้าสิบแล้วมั้ง โอ้โห อืม ถ้าจะเกลือขนาดนี้ ไม่น่าไหวนะ เดี๋ยวดิ เรียกน้องก่อนเรียกน้อง มา นี่ไงทีเผลอดิ ตอดตอดตอด โอ้โห เกลือ อือหือ ต้องต่อเนื่อง อย่างนี้ต้องต่อเนื่อง อยากจะทำสามดาวนะ แต่แบบนี้ไม่น่าไหว งั้นขอสองตัวได้ไหม สองตัวได้ไหม โอ้โห สองตัวได้จริง ขอให้ใช่ใจเลยละกัน ทั้งคู่เลย มา พิวกิม แล้วยังไง ยังไงสิ ยังไง โอ้โห เก็บ ไอ้เหี้ย กูกดไซโดเรลล่าแม่งออกเก็บเลย เออ อะไรได้อยู่ พิวกิม เอ้ย สวย ดับเบิลพิวกิม แล้วไง ไซเรนหรือเปล่า ถามใจเธอดู สุดยอดครับน้องชาย กิโลเนี่ย โอ้โห เอาสคุ้มเลยนะไอเวน หกสิบโลปะ เออ น่าจะหกสิบโล ต่อต่อ เผื่อมาต่อ อยากทำสามดาว อืม โอ้โห มาต่อเนื่องครับ ขอเป็นพิวกิม ขอเป็นพิวกิม ไซเลน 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 อุ้ย สองตัวอีกแล้ว double พิวกิม โอ้โห เดต้า ไอ้เหี้ยเอ้ย ลูปี โอ้โห เก่าจัดเลยลูปี ตัวต่อไปหรือเปล่า ไม่ใช่ น่าจะตัวต่อไปนี่แหละ พิวกิม โอ้โห double เดต้า อย่างนี้ยังไง อาริสเหรอ โอ้โห ก็ก็ได้อยู่กดดาว สองลองแล้วนะ เอาไงต่อดีวะ เดี๋ยวจะมีมิฮาร่าอีก ขออีกสักทีแล้วกันนะ ไม่ได้ อื้อหือ ตัวผิวกิมเนี่ยมันเกิดได้เกิดดี อ่า มาสิบทีท้ายนี้ได้เพชรด้วย ได้ได้ตั๋วคืนด้วย ตอด ค่อยๆตอด ค่อยๆตอด โอ้โห ทองเนี่ย ทองเหอะ ทอง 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 นายทองเหม็นหรือเปล่า เชี่ย เฮ้ย เอาไงดีนะ เอาไงดีนะ ตัวฉัน เอ สมัครอีกทีก็ไม่คุ้มแล้วอ่ะ ได้มาตัวเดียวเอง น้องอยู่เบิร์ดอะไรนะ ลืมแล้วเหมือนกัน ไม่ได้ดูเบิร์ดเลยไอ้ห่า เบิร์ดหนึ่งมั้ง ถ้าจำไม่ผิด อ่า นี่ไงเบิร์ดหนึ่ง โอ้ย น้องอยากเก่งไหมลูก ถ้าน้องอยากเก่งอ่ะ เหี้ยเปิดไปก็ไม่คุ้มแล้วอ่ะ ถ้าเปิดต่อก็ ก็ยังไม่ถึงสามดาวอยู่ดีอ่ะ ก็ต้องเปิดเพิ่ม พอแล้ว